ว้าว มื้อนี้เพิ่นรื้อออกเบิดละทุกคน มื้อวานชลิสาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ยังบ่ทันได้แล้วเลย มาตอนนี้เนาะ ชลิสาเลิกงานมาเนาะ เห็นเพิ่นกำลังทำความสะอาดเนาะ เรียบร้อยแล้ว รื้อเนาะ แล้วก็พวกสังกะสี อิฐ หิน ปูนเนาะ ขนไปเบิดแล้ว เหลือตั้งแต่นี่ละ เคลียร์ดินเนาะ เคลียร์พื้นที่เนาะ เอาเก็บขยะเล็กๆน้อยๆเนาะ รถแมคโครกำลังเกลี่ยอยู่เนาะ ขุดขึ้นมาแล้วก็แบบฮ่อนแหม ฮ่อนเอาขี้เหงื่อออกแหมทุกคน เฮ็ดดีดี สองคนแค่นั้นนะ นี่ผู้ชายคนนี้ขนไม้ขึ้นรถเนาะ นี่ กับคนขับรถแมคโคร ใช้คนบ่หลายเด้ทุกคน บ้านเนี่ย ก่อสร้าง คันเป็นบ้านเฮาเนาะ โอ้ย ใช้คนหลายคัก เป็นอาทิตย์ก็บ่แล้วนะ อันนี้เพิ่นทุ่นแฮงแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายจ้างคนพร้อม คนงานหายากเนาะจ้ะเนาะ อยู่นี่เนาะ หายาก แต่ว่าบ่ได้ถึงขั้นว่าเป็นอาชีพที่มันขาดแคลนนะ ไม่ใช่ ก็พอหาได้อยู่ แต่ว่าค่าจ้างมันแพงอะทุกคน ตอนที่เขาเจ้าขึ้นโครงบ้านพุ้นละ หลายคนอยู่ หลายในที่นี้ก็ประมาณห้าหกคนนี่แหละจ้ะ บ่ถึง 10 ดอก บ่ถึง 10 เฮ็ดดีดี แล้ว แล้วก็ย้ายหม่องย้ายหม่องเนาะ น่าจะเป็นกิจการครอบครัวนี่แหละ บ่ได้จ้างผู้อื่นนะทุกคน ก็สิเป็นพ่อกับลูกจั่งซี้แหม แล้วก็หลานจั่งซี้นะ คนแขกขาวเขาเจ้าสิทำงานกันแบบนี้ล่ะทุกคน เขาเจ้าแบบประหยัดน่ะนะ อิหยังจ่ายน้อยที่สุดน่ะ เขาเจ้าสิแบบนั้นน่ะ บ่ใช้คนเปลืองนะ กำลังตัดไม้เนาะ ให้มันสั้นลงนะ อันนี้เป็นอิหยังนะ ขาวๆนะ คือจั่งหินนี่ล่ะทุกคน อิหยังก็บ่ฮู้ เป็นขยะแหละ อุ๊ย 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 ดีดอะ เห็นไหม เพิ่นฮ่อน ฮ่อนขี้รังเยียออกอะ เอาขี้ดินลงไว้ เพิ่นบ่ถมเด้ เพิ่นจะบ่ถมดินขึ้นสูงเด้ คันบ้านเฮารื้อปึ๊บ ถมปั๊บโลด คันบ่ถมก็ คันเพิ่นเฮ็ดถนนใหม่เนาะ ถนนก็สูงกว่าเฮือนเฮาจั่งซี้นะทุกคน เฮ็ดดีดี